เอาละครับ คุณผู้ฟังชาวเขมรลุกฮือแห่ถอนเงินแต่ถอนไม่ได้ เพราะฮุนโตหลานรักฮุนเซนได้ปิดบริษัทเผ่นหนีไปแล้วครับ บริษัทที่ว่าก็คือฮุยวันเพย์แพลตฟอร์มการเงินยักษ์ใหญ่ของประเทศถังแตก จากการที่โดนสหรัฐคว่ำบาตรประชาชนแห่ไปถอนเงินแต่ไม่ได้เงินสักบาทเดียว งานนี้เขมรอาจจะเกมไวกว่าที่คิดนะครับ เพราะนอกจากถอนเงินไม่ได้แล้ว ทั้งเศรษฐกิจภายในตอนนี้เรียกได้ว่าย่ำแย่ ประชาชนแทบจะเดือดกันทั้งประเทศแล้วครับ
อือหือ ชาวเขมรนี่เดือดเลยนะคะ ถอนเงินกันไม่ได้
ใช่เลยครับสถานการณ์มันเลวร้ายมาก ขอเริ่มจากเรื่องแรกที่สะเทือนวงการเงินเขมรที่สุดก่อนเลยครับ คือบริษัทหลานฮุนเซนเนี่ยล้มแล้วฮุยวันเพลย์ตอนนี้แอบเปลี่ยนชื่อเป็น H Play ไปแล้วครับ เมื่อวันจันทร์ที่ หนึ่ง ธันวาคมปี สองห้าหกแปด ประชาชนชาวเขมรชาวจีนและชาวต่างชาตินี่ตาสว่างกันหมดเลยครับ เพราะจู่ๆแพลตฟอร์มการเงินที่ใหญ่ระดับประเทศประกาศ ปิดปรับปรุง แบบไม่มีปี่มีขลุ่ย
ปิดปรับปรุงนี่คือข้ออ้างยอดฮิตเวลาเงินหมดเลยค่ะ
ถูกต้องครับมันคือสัญญาณมรณะทางการเงินเลยครับ เรื่องของเรื่องคือเมื่อช่วงเช้าวันจันทร์ที่ หนึ่ง ธันวาคมประมาณ สิบ โมงเช้า ที่สำนักงานใหญ่ของบริษัทฮุยวันกรุ๊ปบนถนนพระนโรดมในกรุงพนมเปญมีประชาชนหลายร้อยคนทั้งคนเขมร คนจีน คนแอฟริกัน แห่กันไปที่หน้าตึกครับ เพราะพวกเขากดถอนเงินจากแอปพลิเคชันไม่ได้เลย คือระบบมันนิ่งสนิทไปเลย
อื้อหือ
แล้วไปถึงที่ตึกก็เจอแต่ยามครับ มีแต่เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยยืนทำหน้างงๆเฝ้าหน้าประตู แล้วก็มีกระดาษแปะประกาศไว้แผ่นเดียว ข้อความในประกาศบอกว่า เนื่องจากสภาพแวดล้อมทางการตลาดภายนอก และปัญหากระแสเงินสดตึงตัว บริษัทจึงขอระงับการให้บริการชั่วคราว โดยเริ่มตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ธันวาคม ปี สองห้าหกแปด ไปจนถึงวันที่ ห้า มกราคม ปี สองห้าหกเก้า นู่นเลยครับ คือบอกให้รอไปอีกเดือนกว่าๆ
โห ให้รอเป็นเดือนแบบนี้มันยื้อเวลาชัดๆเลยค่ะ แบบนี้คนที่มีเงินค้างอยู่ในนั้นเยอะๆ จะยอมเหรอคะ
ไม่ยอมก็ต้องยอมครับ เพราะทำอะไรไม่ได้ มีลูกค้ารายหนึ่งเป็นชาวเขมรให้สัมภาษณ์กับสื่อท้องถิ่นด้วยความแค้นใจมาก เขาบอกว่าเขามีเงินค้างอยู่ในกระเป๋าฮุยวันนี้ถึง หนึ่งแสน ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สามล้านสองแสนครับ
โอ้โห
คือเงินเก็บทั้งชีวิตหายวับไปกับตา ถอนออกมาใช้ไม่ได้แม้แต่บาทเดียว
แล้วก่อนหน้านี้มันมีสัญญาณเตือนอะไรมาก่อนไหมคะ หรือจู่ๆก็ปิดเลย
มันมีสัญญาณมาพักใหญ่แล้วครับ แต่คนอาจจะยังไว้ใจอยู่ คือปกติแอปเนี่ยเขาจะให้ถอนเงินได้เยอะมาก แต่ช่วงหลังๆมานี้เขาเริ่มลดวงเงินถอนต่อวันลงเรื่อยๆ จากที่เคยให้ถอนได้วันละ สองหมื่น ดอลลาร์ หรือประมาณ หกแสนสี่หมื่น บาท ก็ลดวูบลงมาเหลือ สองพัน ดอลลาร์ หรือ หกหมื่นสี่พัน บาท แล้วก็ลดลงอีกเหลือแค่ หนึ่งพัน ดอลลาร์ หรือ สามหมื่นสองพัน บาท จนกระทั่งวันสุดท้ายคือ ศูนย์ บาทครับ ถอนไม่ได้เลย
อือหือแบบนี้ทางบริษัทเขามีมาตรการเยียวยาอะไรบ้างไหมคะ
แต่เป็นมาตรการที่มันย่ำแย่มากจริงๆครับ เจ้าหน้าที่ฝ่ายบริการลูกค้าที่ยังเหลือรอดมารับหน้า ก็ได้บอกความจริงที่น่าตกใจว่า ตอนนี้บริษัทเหลือสภาพคล่องหรือเงินสดหมุนเวียนอยู่แค่ สาม ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ เก้าสิบหก ล้านบาทเท่านั้น ทั้งที่ยอดเงินฝากของลูกค้ารวมกันน่าจะเป็นพันๆล้านบาท เงินแค่นี้จะไปพอคืนใครได้ครับ
แล้วเขาเสนอทางออกยังไงคะ
เขาเสนอทางเลือกแบบมัดมือชกสองทางครับ ทางแรกคือให้เปลี่ยนเงินฝากเป็นผลิตภัณฑ์การลงทุนที่ให้ดอกเบี้ยสูง แต่มีข้อแม้ว่าห้ามถอนเงินต้นเป็นเวลา สิบแปด เดือนหรือปีกว่าๆ คือจะเอาเงินของคุณไปขังลืมไว้ก่อน แล้วค่อยจ่ายดอกเบี้ยให้ ทางที่ สอง คือ ถ้าไม่เอาแบบแรกก็ต้องรอไปอีก หก เดือน แล้วถึงจะเริ่มทยอยคืนเงินให้ทีละนิดทีละนิด ซึ่งดูทรงแล้วเนี่ยเหมือนเป็นการยื้อเวลาเพื่อหาทางหนีทีไล่ มากกว่าจะคืนเงินจริงครับ
นี่มันเหมือนหลอกซ้ำซ้อนเลยนะคะ ทำไมบริษัทใหญ่ขนาดนี้ที่มีตระกูลผู้นำหนุนหลังถึงพังครืนลงมาได้ง่าย
นี่แหละครับ มันคือผลพวงจากการคว่ำบาตรของสหรัฐอเมริกา ที่เล่นงานธุรกิจสีเทาของตระกูลผู้นำเขมรโดยตรงเลย สหรัฐเขารู้ไส้รู้พุงหมดแล้วว่าบริษัทฮุยวันกรุ๊ปเนี่ยเบื้องหลังคือแหล่งฟอกเงินระดับโลกครับ
อืม แล้วนี่มันเกี่ยวกับตระกูลฮุนเต็มๆเลยนะคะ
ใช่เลยครับ เพราะบริษัทฮุวันกรุ๊ปนี้มีชื่อของฮุนโต นั่งเป็นกรรมการบริหารอยู่ ซึ่งฮุนโตก็คือหลานชายแท้ๆของฮุนเซน และเป็นลูกพี่ลูกน้องกับฮุนมาเน็ตนั่นเองครับ เมื่อเดือนพฤษภาคมและตุลาคมปี สองห้าหกแปด กระทรวงการคลังของสหรัฐโดยหน่วยงานที่ชื่อว่าฟินเซนฮะได้ประกาศขึ้นบัญชีดำบริษัทนี้ให้เป็นสถาบันการเงินที่มีความกังวลเรื่องการฟอกเงินเป็นหลัก
อ่าคือทำธุรกรรมอะไรไม่ได้เลย
ใช่ครับ มันเหมือนโดนตัดท่อน้ำเลี้ยง กฎหมายสหรัฐสั่งห้ามไม่ให้ธนาคารทั่วโลกทำธุรกรรม โอนเงินดอลลาร์เข้าออกกับบริษัทนี้ ถ้าใครฝ่าฝืนก็จะโดนสหรัฐเล่นงานไปด้วย ทีนี้พอโอนเงินดอลลาร์ไม่ได้ ธุรกิจที่เคยรับฟอกเงินรับโอนเงินสีเทาก็ชะงักสิครับ เงินใหม่ไม่เข้า เงินเก่าก็โดนอายัดหรือโอนออกไม่ได้ สภาพคล่องมันถึงได้แห้งเหือดจะต้องปิดบริษัทหนีไงครับ แล้วตัวเลขที่เขาฟอกเงินเนี่ยมันเยอะมากครับ คือฮุยวันกรุ๊ปมีส่วนเกี่ยวข้องกับการฟอกเงินผิดกฎหมายมูลค่ากว่า สี่พัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือ หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพัน ล้านบาท โอ้โห แสนกว่าล้านนี่มันงบประมาณกระทรวงใหญ่ๆของบ้านเราได้เลยครับ
มิน่าล่ะคะสหรัฐถึงต้องลงมือหนักขนาดนี้
ใช่เลยครับ เงินมหาศาลพวกนี้มันก็มาจากการโกงสารพัดครับ ทั้งแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่หลอกคนไทยและคนทั่วโลก ทั้งเว็บพนันออนไลน์ แต่ที่ทำให้สหรัฐนั่งไม่ติดก็คือ เขาเจอเส้นทางการเงินที่เชื่อมโยงกับแฮกเกอร์เกาหลีเหนือครับ มีเงินกว่า สามร้อย ล้านดอลลาร์ หรือ เก้าพันหกร้อย ล้านบาท ที่แฮกเกอร์เกาหลีเหนือขโมยมาจากการแฮกคริปโตแล้วมามาฟอกผ่านระบบของฮุยวันนี่แหละครับ
นี่มันเป็นภัยความมั่นคงระดับโลกเลยนะคะ
ถูกต้องครับ ไปยุ่งกับเกาหลีเหนือด้วย แบบนี้สหรัฐก็ยิ่งไม่ปล่อยไว้แน่ๆ นี่เลยเป็นเหตุผลครับว่าทำไมฮุยวันเพย์ถึงต้องรีบเปลี่ยนชื่อเป็น เอช เพ แบบเงียบๆเขาหวังจะตบตาเจ้าหน้าที่หรือหลบการตรวจสอบนี่แหละครับ แต่สุดท้ายก็ไปไม่รอด เพราะระบบการเงินโลกมันเชื่อมกันหมด พอโดนตัดออกจากระบบดอลลาร์ก็เหมือนตายสนิทครับ ประชาชนตาดำๆที่ไม่รู้อะไรก็ลำบากไปตามๆกันครับ
อ่ แล้วแบบนี้รัฐบาลฮุนมาเน็ตจะทำยังไงคะ ในเมื่อบริษัทหลานตัวเองเป็นต้นเหตุ
รัฐบาลเขมรตอนนี้ก็น้ำท่วมปากครับ จะออกมาช่วยโจ่งแจ้งก็กลัวโดนหางเลขไปด้วย จะปล่อยให้ล้มประชาชนก็โกรธแค้น ตอนนี้เลยเงียบกริบทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ แต่เชื่อนะครับว่าไฟแค้นของประชาชนที่สูญเสียเงินนับแสนนับล้านบาทเนี่ยมันกำลังลุกลาม แล้วนอกจากเรื่องเงินแล้ว เรื่องปากท้องก็ย่ำแย่พอกันครับ ตั้งแต่ไทยเราปิดด่านเนี่ยเขมรก็เรียกได้ว่าวิกฤตเลยครับ
ค่ะ
คือเขมรเนี่ยเป็นฝ่ายเริ่มก่อนตลอดครับ อย่างเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม ปี สองห้าหกแปด แถวแถวสามเหลี่ยมมรกตและพื้นที่รอบๆพระวิหาร เกิดการปะทะกันดุเดือดระหว่างทหารไทยกับทหารเขมร มันก็หนักถึงขั้นมีการใช้อาวุธหนักและมีทหารเสียชีวิตเลย จากนั้นสถานการณ์ก็ตึงเครียดมาตลอดจนมาระเบิดตูมใหญ่ในวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม ปี สองห้าหกแปด ที่รบกันยาวตลอดแนวชายแดนศรีสะเกษไปจนถึงอุบลราชธานีเลยครับ ครั้งนั้นมาทำให้ทหารไทยผู้กล้าหาญเสียสละชีวิตไปถึง สิบหก นาย และฝ่ายเขมรเนี่ยรายงานว่าเสียชีวิต ห้า นายแต่ยังไงมันต้องเยอะกว่านั้นแน่ๆครับ แต่เขมรเนี่ยเลือกที่จะโกหกไปวันๆ ชาวบ้านตามชายแดนต้องอพยพหนีตายกันเป็นแสนๆคนเลยครับ
อ่าสิ่งที่ตามมาหลังจากเสียงปืนสงบลงเนี่ยแหละค่ะ คือหายนะทางเศรษฐกิจของเขมรเลย
ใช่แล้วครับ ทางการไทยเราสั่งปิดด่านพรมแดนทันทีเพื่อความปลอดภัย โดยเฉพาะด่านสำคัญอย่างด่านคลองลึกปอยเปตที่เป็นเส้นทางของการค้าขายเลย จากปอยเปตที่เคยคึกคัก มีรถบรรทุกวิ่งเข้าออกวันละเป็นพันคัน มีนักพนันมีนักท่องเที่ยว ตอนนี้กลายเป็นเมืองร้างไปแล้วครับ เจ๊งกันระนาว คาสิโนกว่า เก้าสิบ แห่งที่ส่วนใหญ่รอลูกค้าคนไทย ตอนนี้ผีหลอกครับ ไม่มีพนักงานตกงานเป็นหมื่นๆคน ส่วนการค้าขายนี่ยิ่งหนักครับ สินค้าไทยที่เขมรต้องนำเข้า ไม่ว่าจะเป็นของกินของใช้น้ำมัน หายไปจากตลาดเกือบหมด
ค่ะ ทางรัฐบาลฮุนเซนกับคุณมาเน็ตเนี่ยก็มาเล่นบทชาตินิยมอีกแล้วค่ะ ปลุกระดมให้คนเขมรเกลียดไทย สั่งแบนสินค้าไทย ห้ามนำเข้าผักผลไม้วัสดุก่อสร้างพลังงานจากไทย หวังว่าจะดัดหลังเรา แต่กลายเป็นว่าตัวเองเดือดร้อนเองใช่อย่างนั้นค่ะ เพราะเขมรเนี่ยเขาพึ่งพาการนำเข้าสินค้าอุปโภคบริโภคจากไทยสูงมากค่ะ ประมาณ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของสินค้าจำเป็นในบ้านเขามาจากไทย พอแบนปุ๊บของขาดตลาดทันที ราคาก็พุ่งสิคะ
เกษตรกรเขมรที่ปกติส่งของมาขายบ้านเรานี้ โดยเฉพาะชาวไร่มันสำปะหลัง ที่ปกติจะส่งหัวมันสดมาขายโรงงานแป้งในไทย ปีละเป็นแสนตัน พอปิดด่านรถบรรทุกข้ามมาไม่ได้ มันเน่าขาไร่ครับ ขายใครก็ไม่ได้ จะส่งไปเวียดนามหรือจีนต้นทุนค่าขนส่งก็กินหมด รายได้เกษตรกรหายวูบไป ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์เลยครับ แล้วแรงงานเขมรที่ทำงานในไทยเนี่ยก็โดนหางเลขไปด้วยครับ พอมีสงครามแรงงานเขมรกว่า เจ็ดแสนถึงแปดแสน คนที่ทำงานในไทยก็ต้องพากันกลับบ้าน บางคนกลัวภัยสงคราม บางคนโดนให้ออก พอกลับไปถึงบ้านเกิดก็ไม่มีงานทำครับ เพราะเศรษฐกิจในประเทศก็แย่อยู่แล้ว กลายเป็นคนว่างงานเต็มบ้านเต็มเมือง เพิ่มภาระให้ครอบครัวเข้าไปอีก
ตอนนี้รัฐบาลเขมรเขาว่ายังไงบ้างคะ
ก็พยายามดิ้นรนอยู่ครับ ล่าสุดเนี่ยกระทรวงเศรษฐกิจและการคลังของเขมร ประกาศมาตรการยกเลิกภาษีมูลค่าเพิ่มหรือ แวต สำหรับอาหารจำเป็นตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคมปี สองห้าหก หกเก้า ยาวไปจนถึงปี สองห้าเจ็ดหนึ่ง ซึ่งมันก็เหมือนจะดูดีนะครับ แต่ในทางปฏิบัติมันคือการยอมรับไกลๆว่าเอาไม่อยู่แล้วครับ เพราะตอนนี้เงินเฟ้อหมวดอาหารในเขมรพุ่งขึ้นไปแตะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วครับ ข้าวของแพงเงินในกระเป๋าก็ไม่มีเพราะถอนไม่ได้ งานก็ไม่มีทำ การลดภาษีนิดๆหน่อยๆ มันช่วยอะไรไม่ได้มากหรอกครับ
อืม เงินเฟ้อนี่มันโหดมากค่ะ แตะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลย
ใช่แล้วครับ ที่พุ่งไปขนาดนี้ก็เพราะของมันขาดไงครับพอไม่เอาของจากไทยก็ต้องไปนำเข้าจากเวียดนามหรือสิงคโปร์ซึ่งค่าขนส่งมันแพงกว่า แถมสินค้าเกษตรในประเทศก็มีปัญหา ผลิตได้แต่ขายไม่ออก หรือบางอย่างก็ผลิตไม่พออีก
แล้วเวียดนามกับจีนที่เคยเป็นมหามิตรเขมรล่ะคะ
เวียดนามตอนนี้ก็นั่งยิ้มครับเพราะเขมรต้องง้อซื้อพลังงานและสินค้าจากเวียดนามแทนไทย ซึ่งเวียดนามก็ขายของแพงกว่าเรานะครับ ส่วนจีนเขาก็เน้นลงทุนโครงการใหญ่ๆ พวกท่าเรือถนน ไม่ได้มาแจกเงินให้ชาวบ้านกินข้าว ยิ่งตอนนี้เศรษฐกิจจีนเองก็ใช่ว่าจะดี เขาก็ต้อง save ตัวเองเหมือนกัน มันตันไปหมดแล้วครับ ผมบอกเลยว่าเก้าอี้นายกของฮุนมาเน็ตนี่สั่นคลอนแน่ๆ
ค่ะ
ฮุนมาเน็ตที่เพิ่งขึ้นมาเป็นนายกได้แค่ สอง ปีเนี่ยยังบารมีไม่ถึงครับ เวลาเกิดวิกฤตทีไรคนที่ออกมาสั่งการแก้เกมจริงๆ ก็ยังเป็นฮุนเซนเหมือนเดิม เหมือนว่าฮุนมาเน็ตเป็นได้แค่หุ่นเชิดเท่านั้น
แล้วประชาชนเขมรเขาไม่ประท้วงเหรอคะ เดือดร้อนกันขนาดนี้
ตอนนี้เริ่มขยับกันบ้างแล้วครับ ความโกรธแค้นเรื่องถอนเงินไม่ได้ เรื่องตกงาน เรื่องของแพง มันสะสมเหมือนระเบิดเวลา รัฐบาลเองก็กลัวครับ ถึงได้พยายามใช้วิธีสร้างกระแสเกลียดชังไทย เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจให้คนในประเทศตัวเองลืมเรื่องท้องหิว แล้วไปโกรธเพื่อนบ้านแทน แต่มุกนี้มันใช้ได้ไม่นานหรอกครับ ถ้าประชาชนยังอดอยากอยู่ เดี๋ยวความจริงก็ปรากฏ
อ่า
เรียกได้ว่ารอบทิศเลยครับเขมรทั้งโดนสหรัฐคว่ำบาตรธุรกิจตระกูลฮุน ทั้งรบแพ้ภัยตัวเองที่ชายแดน ทั้งเศรษฐกิจพังพินาศถ้ายังแก้ปัญหาไม่ได้ อีกไม่นานอาจจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในเขมรก็ได้ครับ กดไลค์และกดกระดิ่งช่องเราเพื่อไม่พลาดข่าวต่อไป เราสองคนทานและมินสวัสดีครับ